ไม่รู้ได้ไง
โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ข้างในพระเก่าใช่ไหม
เนี่ยมันอยู่เนี่ยตรงเนี้ยที่ที่ที่โล่งเนี่ยหาย
เนี่ยตรงเนี้ย
หน้าตักประมาณเท่าไหร่ครับพระพุทธเจ้า
ที่ว่าเราเราจะเล็กกันนี่แหละเล็กเล็กกันนี่เล็กกับองค์นี้เนี่ย
นั่นประมาณกี่นิ้วหลวงพ่อเนี่ย
นั่นสิบห้า องค์นั้นสิบห้านิ้ว
ประมาณ
นี่ลายๆนี่เลยนี่ลายๆเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย
เครื่องคนนั้นไหม
นี่เนี่ยเนี่ย
หลวงพ่อชี้ชี้ตรง
เป็นพระสมัยไหนครับหลวงพ่อ
เป็นพระทองเหลืองเลยเขาว่า
มืดไหมเนี่ย
อืมมืด
เดี๋ยวผมไปเอาไฟในรถ
แสดงว่าต้องรู้ เพราะมันเลือกละ
ขนาดนี้
อ๋อถือถือถือตรงนั้นนะถือนะพ่อ
เนี่ย
อ๋อนี่เก่าไม่พอ
อืม ใช่มันต้องเป็น
เอานี่หลบลงมาข้างล่างแล้วมันเอาองค์นู้นไป
สององค์หรือไง
องค์เดียว
นี่นี่องค์หนึ่งแล้วข้างนอกองค์อ่ะ
ไม่ที่เอาไปอ่ะ
สอง
สองข้างนอกอีกองค์เหรอ
ข้างนอกองค์
ข้างนอก
ตรงฐาน
ที่แท่นแหละที่แท่น
ที่แท่น
อ่าโอเคถอยออกมาตรงนั้น
โอ้ที่โดนถ่ายรูปเนี่ยเอาไปสอบสวนทั้งหมด โอ้มันข้างในมันยกพวกนี้ต้องการออกขยายยกเลย แสดงมันเป็น
องค์นี้มันสมัยไหนครับเนี่ย รัตนะ นะ รัตนะ
อาจะปากเล่าว่าเป็นลักษณะแบบนี้ โหยานแบบนั้น เนี่ยที่ท่านั่งแบบนี้
รุ่นนี้มันติดหมด
อันนี้ก็ล็อกกุญแจ ล็อกล็อกนักหมอ แล้วกุญแจอยู่ไหน
ตีสี่
ทุกวันใช่ไหม
ทุกวัน
แล้วนี่ใคร ดูแล
ที่ ที่ยามันน่าจะอยู่ใน ซีเจ็ด ที่เราที่เราเคยไปทำ รอเล่น
หลวงหลวงพ่อชี้ใหม่ครับพ่อ ชี้ชี้ชี้อ่า
มาเห็นที่กุญแจเราถูก
มันไม่มันไม่มีตัวแม่คล้องอยู่
ข้างในนี่หน้าตักสิบสองนิ้ว องค์ขนาดนั้นก็สิบสองนิ้ว
แล้วก่อนนะ
ฐานอันเนี้ย ผมว่า มันน่าตั้งแต่สมัยท่านมันเหมือนดำหมดแล้ว
ลมดำหมดเลยนะ
ทั้งสององค์นี่เนี่ยเป็นเก่าเก่าเก่ามาก
ลมดำนะลมดำพอเราไม่รู้ว่าสำริดหรือทองเหลือง
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดไปตามเจอแล้วไม่เจอเข้าเนี่ยมันผิด
อันนี้จะเป็นที่พระกราบไงมันจะอยู่ข้างนอกเลยปิดพระเลย อันนี้พอนั่นเปิดแล้วเนี่ยก็เห็นโล่งเลยนะและอย่างพอจะเข้าเนี่ยประตู
มีอะไรให้โทรไปหา
จะต้องมีรอยที่ถวาย
เป็น ส่วนหนึ่งหรือไวยาวัจกรวัดมหาไทย อายุหกสิบสี่ปี พระพุทธรูปที่หายนี้ถือว่าเป็นพระเก่าแก่ ตั้งแต่ปู่ของปู่ และเกิดการโจรกรรมในครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วที่วัดมหาไทย และเกิดการสูญเสียค่อนข้างจะใหญ่หลวง ไม่ใช่เรื่องธรรมดากับพวกเราซึ่งเป็นชาวพุทธ จับได้จะทำในกรณีใดขอให้ บุญและกุศล เวรและกรรมไอ้หมอนี่ให้มันตายณวันนี้เสียเลย ขอฝากทางด้านเจ้าหน้าที่สื่อมวลชน ช่วยกระจายข่าวให้ด้วย จะเกิดกรณีใดแล้วแต่ พระพุทธรูปปางนี้ ผมไม่แน่ใจว่า มากกว่า เจ็ดร้อยปี ขอฝากเอาไว้ด้วย
แล้วแจ้งแล้วเจ้าที่ตำรวจตรวจสอบยังครับ
แจ้งแล้วครับแต่ ไม่แน่ใจมันเป็นวันหยุด ร้อยเวรไม่รู้ว่าหยุดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะก็ฝากไปที่ สภ.เมือง
แจ้งไปนานเลยครับกับตำรวจ
ตั้งแต่ ตีห้าแล้ว
นี่สองโมงยังไม่มีตำรวจมาเลย
ครับ อ๋อมีตำรวจตู้ระดับในดาบ ฝากท่านถ้าท่านติดภารกิจผมก็เห็นใจ นะก็ฝากเอาไว้แค่นั้น